ให้เลยใช่ไหม
ที่ให้กันเพราะไม่อยากจะถือกันแหละ
ไม่ได้
ได้
หมดเลย
14 ลาย
เลยอะแม่อะ
นี่นะ เอาได้ได้ได้เขาคือใครบ้าง
ไปตอนไหน
แป้งเขาคือพี่แป้ง
ไม่ไปงานไหนไม่ไปตอนไหนดิ
อ๋อ
อย่าให้เห็นนะ
ของเธอ14 ลายคนเดียวเอาไปเลย14 ลาย
ได้ มีงอนไม่ได้เลย อย่าให้เห็นนะ
โอเค คือถามไปงั้นแหละว่าของใครบ้างก็ไม่ได้เขียนชื่อพี่เขาลงไปหรอก
อันนี้พี่แอด
คาราบาว
ว่าแล้วต้องเล่นมุกนี้
ก็รู้เราจะขำไหม
โอ้ย
โกหกแป้งอย่างเดียวทำไมวันนี้กัดน้องเก่งวะ
แล้วก็ไปพร้อมกัน
ขอคิดหน่อยบอกว่าน้องพิมพ์ใจฝากบอกว่ารักคอปเตอร์มาก
เป็นงั้นแหละครับผม ขอบคุณนะฮะ
บอกพี่แป้งรีบมาหาด้วย
อ่ะ เราตั้งใจทำมาก
Thank you
เตอร์ อ้าว
เห็นไหมบอกแล้ว
ห้ามยืนบนหญ้า
ตรงพี่
อ้าวกูคนสุดท้ายเหรอ
เฮ้ยยังไม่โทรศัพท์ให้นางเซ็น
โอ้
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเอากัน
เป็นของขวัญที่แบบน่ารักที่สุดเลยครับผมการรวม
ดาราเดลี่
ดาราเดลี่ มาก
ว่าแล้ว
ก็เราเอารูปเธอออกแล้วเราก็เอาไส้ในมา
อ๋อโอเคโอเค
เออ เอาแต่รูปเธอเก็บไว้ไง
ดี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 
ดีใช่ปะเออ
ก็คือชะลอวัยลดน้ำหนักด้วยการนอนหลับ
อ๋อพี่คอสดาราเดลี่ไปเหมามาก่อนพี่โอเอง ที่พี่โอไปตามหาไม่เจอที่สยามอะ
เดี๋ยวจะบอกให้ ร้านชานชานเมืองอะมี
คอปเตอร์เซ็นอันนี้ให้หน่อยเซ็นดีๆนะอย่าให้หลังมันลายนะ
เธอใส่กางเกงไซส์อะไรอ่ะ
กางเกง ถ้าเป็นกางเกงในก็จะ XL
ไม่ไม่ไม่
อะไรนะ
ไม่ได้ถามกางเกงในโว้ย
เกงใน XL
ต้องเซ็นตรงไหนนะ
เซ็นตรงไหนก็เซ็นเลย
นี่คือการเลี่ยงตอบคำถามเหรอ
ไม่ได้ดิ
นี่คือการเลี่ยงตอบคำถามเหรอ
ไม่ใช่
เออเซ็นให้เป็นศิลปะ
ใส่ เอล30
ฮะ
30เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอะไรมา40
30 เลยเหรอ
ทำไมเอวเล็กอ่ะ
เอาพุงไง 31หรือเปล่า
ทำไมอะครับ นี่อย่าบอกว่าเอลทุกคนก็30กัน
โอ้
ทำไมเอวเล็กอ่ะ
ให้ของต่อเลยค่ะ ให้ของหมดยังคะ หมดแล้วไม่มีแล้ว
ต่อต่อมารับของเร็วต่อ
มี
นึงแกถอย
ขอบคุณนะครับ